สวัสดีครับพี่น้องบัสบูสุคนเนาะมื้อนี้ก็ มาอยู่กับบ่าวต้นพี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้เห็นกันเป็นอาทิตย์หนึงแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอยู่กับเพิ่นเนาะสวัสดีครับไอ้ต้นครับ
สบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี บันยอเนาะมาสู่ขุดคน
ซึ่งว่ามื้อนี้นี่จะมาพูดถึงนะเรื่องของแรงงานลาวนะที่ หลังจากแรงงานกัมพูชากลับบ้านไปเนาะปัจจุบันนี้ก็แรงงานลาวเข้ามา มากขึ้นนะบ่าวต้นนี่บ่าวเดี๋ยวบ่าวจะแปะให้เบิ่งนะเพิ่นเนาะ
อืม
คือจังเห็นบ่นี่คือแรงงานลาวนะ ที่ หลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยมากขึ้นเนาะในการที่แรงงานกัมพูชากลับบ้านไปนะพี่น้องนี่บ่าวต้นเห็นป่ะ
อืม
นี่คือหลั่งไหลเข้ามานะจากด่านหนองคายเนาะด่านนครพนม ถือว่าเยอะมากนะ ทางบ่าวต้นได้ เห็นแบบนี้แล้วก็ อันนั้นบ่ คิดเห็นไปได้ได้เห็น
มันก็เป็นการดีหั่นแหละแบบว่าให้ให้คนลาวเขามีงานทำเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเขากับมันก็เงินเดือนมันก็ถือคือว่าหั่นแหละ ถามว่าแต่ สองสาม ปีหลังก็เขาอยากมาบ่ประเทศไทยเขาก็อยากมาแต่ว่าอาจจะบ่มีงานรองรับเขาเพียงพอคือตอนนี้แบบว่า อ่าเขมรเมื่อบ้านแล้วก็คือมีช่องว่างให้แรงงานลาวเขาเข้ามาเสียบมัน เขามาทำงาน เนาะ
ถือถือว่าอันนี้ก็เฮาบ่ได้มันสิมาขู่มาไล่เจ้าแต่ว่าเจ้ากลับบ้านเอง
แม่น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 
เนาะ
คือกลับบ้านเอง ก็เป็นโอกาสอันดีของของแรงงานลาวหั่นแหละที่เขามาหั่นนะ แบบว่ามาหางานทำเนาะมาส่งหาเงินแล้วก็ส่งเข้าประเทศมีเงินตราเข้าประเทศ มันก็มีข้อดีอยู่แต่ก็ข้อเสียมันก็มีอีก
เป็นอะไรเขาเสีย
ข้อ ข้อเสียก็คือแบบอยู่อยู่ประเทศลาวเราอาจจะไม่มีแรงงานเพียงพอ
อ๋อคือบ่ต้นอยากจะซื้อว่าถ้าหากว่าเข้ามาเนี่ยคนลาวเนี่ยจะมาหมดประเทศแล้วนะ มาประเทศไทยเนาะ
ใกล้ๆ เกือบเกือบหมดประเทศแล้วถามว่าอยู่บ้านเฮามีบ่คนคนลาวมีก็มีผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
มีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะ
แม่นมีผู้เฒ่ากับเด็กน้อยกับคนติดยาคนขี้เหล้า
เอาแล้วแล้วอยากถามตือว่า ทำไมคนไทยถึงประกาศแต่ใน หาคนลาวแรงงานลาวเนาะแม่บ้านลาวทำไมเขาถึงไว้ใจคนลาวมาต้น
คือแบบแรงงานลาวอย่างน้อยๆมันก็ คุยภาษากันรู้เรื่อง
อืมอืม
คุยภาษากันรู้เรื่องเนาะคือว่าเฒ่าแก่ไทยกินตำบักหุ่งคนลาวก็กินได้ อืม อ่าเฒ่าแก่ไทยกินหยังคนลาวก็กินได้เพราะว่าอาหารวัฒนธรรมใกล้เคียงกันนะ
อ๋อนี่นี่คือมุมมองของต้นเลย
แม่นนี่คือคือแบบสิ่งที่คนลาวเขาได้เปรียบ กว่ากว่าประเทศอื่นนะ
พูดคุยภาษาไทยรู้เรื่อง
แม่นคือสิเอาสมมุติเอาแรงงานเมียนมามาเนาะคนเมียนมามาประเทศไทยใหม่ๆเขาอาจจะ ฟังภาษาไทยบ่รู้เรื่องเลย
ฟังภาษาไทยบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจเลยว่าบ่เป็นเลยอ่ะ
แต่ถ้าลาวนี่เนาะ
ถ้าลาวเขามาว่าเป็นเลย
คือ บ่เป็นเลย
แม่นเป็นแต่ยังน้อยแล้วอายุสี่ห้าขวบก็ว่าเป็นแล้วลาว
อืม นี่คือ
ภาษาไทย
ช่วงนี้คือเป็นช่วงสิทธิพิเศษของคนลาวเลยนะ
แม่นแม่นโอกาสโอกาสดีเนาะแล้วก็ให้คนลาวพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าเจ้านี่มีอ่า คุณภาพเพียงพอบ่ที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย เออมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมบ่ขยันบ่ประหยัดบ่อดทนบ่มีความอ่า
อ่า
อ่าดุมั่นบ่เนาะ ก็อันนี้ก็คือบทพิสูจน์ของของของคนลาวเลยล่ะ
ถ้าว่าช่วงนี้เป็น สิทธิแบบว่ามีมีงานให้ให้ทำเยอะเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าหากว่าเลือกอย่าเลือกเนาะอย่าเลือกงานนะเนาะ
แม่น
มาก็คือมีงานก็ต้องทำทำให้เต็มที่เต็มความสามารถอดทนเนาะเพราะว่าถ้าหากว่า เราเนาะ อดทนทำงานเนาะไอ้ตัวเนาะ
อืมอืม
ก็จะทำให้แรงงานเออทำให้นายจ้างไทยเนี่ยประทับใจเราขึ้นไปอีกเนาะ
แม่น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 
แต่ถ้า
อย่าอย่าเฮ็ดให้ อย่าเฮ็ดให้นายจ้างไทยแบบว่าผิดหวังเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เชื่อใจเฮาแล้ว
เสียใจที่เพราะว่าตามช่องทางนะเดี๋ยวจะให้ต้นดูคือประกาศหาคนลาวเนี่ย
อืม
ทุก ช่องเลยเนาะทุกแพลตฟอร์มเลยที่ ตามหาคนลาวนะโดยเฉพาะคนลาวที่ทำงานในประเทศไทยป่ะต้น
อืม
ต้องตามหาคนลาวนะคือจังเพิ่นไว้ใจเฮานะป่ะต้นเนาะ
แม่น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 
คือแบบว่าไว้ใจคนลาวนะเพิ่นเนาะไว้ใจคนลาวที่ แบบว่า มาทำงานก็อาจจะแบบว่าฟังภาษารู้เรื่องคือบ่ต้นเว้าหั่นแหละเนาะ
แม่น ฟังภาษารู้เรื่อง
คือจัง
ก็คิดว่าเฒ่าแก่ไทยเพิ่นก็คิดว่าแรงงานลาวเฮาก็คือบ้านพี่เมืองน้อง
นี่อย่างโดยโดยเฉพาะงานบ้านเนี่ยเยอะนะ
อืม
เนี่ยป่ะต้น
มาบอกนะคะควรรับสมัครแรงงาน หญิงชาวลาวสี่ตำแหน่งร้านขนม
อ่า
อืม
ไทยอยู่ดอนเมืองเน้นความเรียบร้อยและสะอาดสนใจติดต่อหวายมาเลยนะคะ
อันนี้ร้านขนมเนาะ
อ่า เออ
ร้านขนมก็รับประกาศรับสมัครคนลาวสี่คน
แมน
นี่ทุกคนมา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 พี่คนเดี๋ยวมาพิสูจน์ลองเบิ่งเนาะมาประเทศไทยลองเบิ่งมาแล้วก็เก็บเกาเอาบทเรียนเนาะเก็บกำเอาประสบการณ์เมื่อพัฒนาชีวิตพัฒนาครอบครัวพัฒนาบ้านเฮา เนาะ บ่แม่นมาสิเอาแต่เงินอย่างเดียวได้ทุกคนก็ต้องเอาประสบการณ์พร้อมเนาะเอาประสบการณ์ เอาบทเรียนไปพัฒนาบ้านเฮา เนาะ คือแบบว่าคือประเทศไทยเพิ่นให้เฮาหลายๆอย่างนอกจากเงินก็คือแบบให้หลายอย่างนะถ้าเจ้าอยากได้หยังเจ้าเจ้าเจ้าเบิ่งอยู่ในประเทศไทยมีพร้อมทุกอย่างเนาะบ่ว่าความสะอาดความสามัคคี ความรักชาติความประหยัดแล้วก็ การดูแลสุขภาพ เนาะการดำรงชีวิตการหาเงินหาทองคือมีหมดในประเทศไทย
คืออยู่ในประเทศไทยนี่หนึ่งเนี่ยเนาะคือต้อง มีความซื่อสัตย์เนาะ
แม่น
ถ้าเราทำงานเนาะ ถ้างานบ่เป็นนี่สามารถสอนได้นะ
แม่น
หนึ่งแหละถ้ามาแล้วต้องซื่อสัตย์อย่าอย่าเฮ็ดคือที่ผ่านมานะ
แม่น
ที่คนลาวมาขโมยเงินนายจ้างไทยเนาะนู่นนั่นนี่
อืมอืมอืม
อยากให้เป็นบทเรียนเนาะหรือว่าอุทาหรณ์หลายๆคนนะ
อืม แม่น
ที่เข้ามาประเทศไทยแล้ว แอบลักขโมยแบบนี้อยากให้เอาอยากให้เอาออกไปนะ
แม่นอย่าอย่าอย่าให้มีอีกทุกคนอย่าให้มีอีกเพราะมันเสียภาพพจน์ของคนลาวเฮาแม่นบ่การน่ะที่ไปอั่นลักขโมยเงินเฒ่าแก่มันบ่เฮ็ดให้พาเฮารวยดอก เนาะมันบ่เฮ็ดให้พาเฮารวยดอกถ้าว่า มันเฮ็ดให้เฮารวยน่ะคนเฮาก็เปลี่ยนอาชีพไปขโมยเมื่อแหละทุกคนเนาะมันเฮ็ดให้เฮาเสียหน้าเสียตาพร้อมเนาะมันเฮ็ดให้ให้เฮาบ่ได้ยืนอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้นแล้วแบบว่าทำงานประหยัดซื่อสัตย์กับนายจ้างเนาะทุกคนเพิ่นก็ฮักเฮาเองเงินเดือนเพิ่นหาสิเพิ่มขึ้นให้เฮาเองเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดงานดีเป็นอันที่รักของเพิ่น เนาะ บ่ต้นเชื่อเลยว่าเพิ่นก็มีตาเพิ่นก็สิมองเห็นเฮาแน่นอน
คือจะ แน่นอนละเพิ่นให้สิทธิพิเศษเฮาแล้วเนาะตัวเนาะเฮาก็ต้องเก็บรักษาในจุดๆนี้นะ
แม่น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  อืม
ซึ่งคนลาวนี่ ประเทศไม่ได้ใหญ่เนาะ ถามว่าถ้าเปรียบเทียบใส่กัมพูชาเปรียบเทียบใส่เมียนมาเนี่ย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ยเราเนี่ยมาเยอะกว่าเขานะ เนาะบ่ต้นเป็นแบบว่าเปรียบเทียบใส่เปอร์เซ็นต์ของประเทศประชากรนะนะ
แม่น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 
คือเฮานี่สิมาหลาย กว่าเมียนมากัมพูชานะ ของเขามี บ่กี่ล้านเองเนาะแต่ว่าคนเฮามีแค่เจ็ดล้านนะแต่ว่ามานี่หลายแสนคนน่ะ
<laughs> มายันสองล้านนะคนนะ
เฉเฉพาะไอ้ถือกฎหมายนี่ก็หลายแสนแล้วเนาะ
เออเออบ่ต้นว่ามาสองล้านคนนะคนลาวมานี่นะทุกคนแต่ว่าอ่าคือทางการเพิ่นว่าแสนสองแสนที่จริงแล้วบ่ได้แม่นทุกคนคือแบบว่าคนที่บ่มาบ่ถูกต้องตามกฎหมายก็หลายเนาะคือกับประชากรลาวแหละเพิ่นสำรวจแต่ปีใดทุกคนยังเจ็ดล้านอยู่ อ่าพี่น้องไทยจะบอกว่าคนลาวไม่มีวันตายปีไหนก็เจ็ดล้านปีเจ็ดล้านไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายคือเท่าเดิมตลอดเนาะคือการสำรวจประชากรนี่ นั่นบ่ยังยังบ่ละเอียดพอคือประเทศไทยเนี่ยเพิ่นสำรวจประชากรคือเป๊ะเนาะทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องมีบัตรประชาชนเนาะ
อืม
แล้วก็ทุกคนต้องอยู่ในทะเบียนบ้าน
คือบางคนแปดขวบเนี่ยยังบ่มีทะเบียนบ้านบ้านเนาะ
บ่มีบ้านเฮาบ่มีถามว่าคน อยู่ตามบ้านนอกของนามีบ่อยู่ในทะเบียนบ้านบ่มีเลยคือบ่ได้ไปเข้าจดเขาเลยอ่ะ
อืม
เออคือบ่จดเขาเลยอ่ะ นี่แหละจึงเฮ็ดให้แบบว่าประชากรลาวคือเจ็ดล้านคนอยู่ตลอด
อ๋อ
อืมเนาะ
ก็คือกับถามว่ามาทำงานไทยนะก็อยากให้ทุกคนไขว่คว้าไว้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แรงงานมันมันขาดเนาะอยากให้มาเติมเนาะในส่วนตรงนี้ ตรงที่มันว่างอยู่แล้วให้เรา
อืม แม่นแม่นแม่น
ไม่ใช่ว่าเราไล่เขมรนู่นนั่นนี่แต่ว่าเขาอยากกลับเนาะถ้าเขาอยากกลับเราอยากมาก็มาได้เนาะมีญาติพี่น้องกัน
แม่นแม่น
โทรติดต่อกันไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือจะหางานง่ายเนาะ
แม่นหางานง่ายใช่หาง่าย
มันจะเชื่อได้ว่าถ้าปกตินี่คือหางานยากแต่ว่าช่วงนี้หางานง่ายเนาะเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยกลับไป
อืม
วันละหลายหมื่นคนเนาะ
เนาะ
ที่เขากลับบ้านไปอ่ะเพราะว่า
แม่น คือว่างานก่อสร้างก่อสร้างคือว่าว่างหลายทุกคนคือว่าตอนนี้คือแบบถ้าคนลาวมากอะอย่า อย่าเลือกนะงานก่อสร้างงานก่อสร้างอยู่ในประเทศไทยวันหนึ่งหกเจ็ดร้อยบาทนะ หกเจ็ดร้อยนะทุกคนหกเจ็ดร้อยก็สี่แสนห้าแสนกีบนะมือหนึ่งนะคืออยู่ประเทศลาวเฮานี่ งานก่อสร้างวันละแสนห้า แต่อยู่ประเทศไทยวันละห้าแสนถ้าที่เป็นเงินกีบนะงานก่อสร้างนะเอออย่าเลือกงานก่อสร้างทุกคนคืองานก่อสร้างอยู่ในประเทศไทยมันก็ สิแตกต่างจากบ้านเฮาคืองานก่อสร้างบ้านเฮาอาจจะหนักกว่างานก่อสร้างในประเทศไทยแต่ว่าผลตอบแทนได้น้อยกว่าประเทศไทยประเทศไทยสบายกว่าแต่ผลตอบแทนมันหลาย
แมน
เพราะฉะนั้นอย่าเลือกเนาะทุกคนอย่าเลือกงาน อย่าเลือกงานงานนั้นก็เฮ็ดไปเลยเนาะเพิ่นจ้างเฮา มันบ่เหนือบ่ากว่าแฮงดอกทุกคนมันบ่เหนือความพยายามมันบ่เหนือแบบ อ่าจิตใจคนดอกเนาะงานน่ะสู้ไปเลยเนาะมาแล้วพิสูจน์ให้เพิ่นเห็นว่าโอ้แรงงานลาวเราบ่ธรรมดาคือกันเนาะ อย่าให้เพิ่นว่าว่าคนลาวขี้เกียจ คนลาวไม่เอาถ่าน คนลาวไม่สู้งาน ไม่น่าประเทศถึงไม่เจริญ อย่าให้เพิ่นว่าแบบนี้ทุกคน ต้องขยันต้องสู้ ต้องทนเนาะ
เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากเตือนเนาะแล้วก็ฝากบอกฝากแชร์ให้ทุกคนแชร์ไปว่า ฝากบอกแรงงานลาวนะที่เข้ามาเนาะก็เข้ามาช่วงนี้เป็นช่วงสิทธิพิเศษเลยเนาะที่เราจะหางานง่ายเนาะทำงานได้เพื่อส่งเงินเลี้ยงครอบครัวนะสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดกับบ่าวต้นสิขอและพี่และน้องไปก่อนไปเนาะ